สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ วันนี้เรายังคงอยู่ที่ medisci สาขาทากะทาวน์นะคะ ก็อยู่ซอยพร้อมพงษ์สุขุมวิทสามสิบเก้านี่เอง
มาง่าย
คุณผู้ชมหลายคนถามว่า เอ๊ะ ทากะทาวน์อยู่ที่ไหน <laughs> นี่ถ้ามาเส้นเพชรบุรีตัดใหม่มาง่ายมาก่เลย
ๆใช่ ใช ใกล้นิดเดียวค่ะอืม
อ่าเข้ามาปุ๊บก็อยู่ขวามือนะคะ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้ค่ะแน่นอนครึ่งชั่วโมงเต็มอิ่มที่เราจะมีเรื่องราวดีๆมาพูดคุยกัน น่าจะถูกใจใครหลายๆคนที่อยากจะมีใบเบิกทางนะคุณหมอคะ
ใช่
ให้ทุกคนเนี่ยสนใจมาที่เราเพราะวันนี้คุณหมอจะพูดเรื่องของนี่เล
The Eye
ย อ่า
The Eye คนตาสวย
คนตาสวย
นี่
<laughs> คือคุณหมอย้ำหลายครั้งเลยว่าหลายๆส่วนในใบหน้าเนี่ยมันเป็นส่วนที่จะบอกว่าเราหน้าตาดีไหมสวยไหมหล่อไหมหนึ่งในนั้น
ถูกใช่ โดยเฉพาะดวงตา
ก็คือดวงตานี่ใช่ไหม่คะ
ใช เพราะว่าดวงตาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
ค่ะ
บ่งบอกหมดเลยว่ามีความสุขมีความทุกข์คิดยังไงบางทีมันไม่สามารถจะซ่อนได้มันออกมาจากลูกตา
อืม ค่ะ สื่อความหมายก็ได้บ่งบอกถึงความสวยความงามก็ได้ห่รือบ่งบอกถึงความแก่ก็ได้
อืม ใช่ใช ถูก
ตายแล้ววันนี้เราต้องมาทำให้เรากลายเป็น
<laughs> ถูกคนตาสวย
คนตาสวยหน้าเราจะได้สวยและหล่อไปด้วยนะคะแหมวันนี้น่าสนใจและน่าสนุกมากๆเลยนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นก่อนจะไปถึงช่วงหมอชวนคุยวันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจไม่แพ้กันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตาคุณหมอ
ค่ะ เกี่ยวกับตาเหมือนกัน
แต่ไม่รู้ว่ามันมาที่ตาได้ยังไงนะคะ
เออค่ะ
อ่ะจะเป็นข่าวอะไรติดตามกันเลยช่วงนี้กับหมอคุยข่าวค่ะ หมอคุยข่าวสนับสนุนโดย ออวิเต้ นวัตกรรมเพื่อความขาวกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี ช่วงหมอคุยค่ะวันนี้ค่ะเป็นเรื่องแปลกแต่จริงเกิดขึ้นในเมืองไทยนี่เองค่ะคุณหมอค่ะเป็นข่าวดังออกฟรีทีวีใหญ่โตเลยนะคะเป็นเรื่องของเด็กหญิงวัยสามขวบคนหนึ่งมีสิ่งแปลกประหลาดเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งขึ้นอยู่แถวบริเวณตาโดยเฉพาะแถวแถวขนตาขอบขอบขึ้นแล้วคุณตาหรือคุณลุงที่บ้านนะคะก็พยายามดึงออกไปดึงออกไปเป็นเดือนทำยังไงก็ไม่หมดไปสักทีงานนี้ก็เลยไปพบแพทย์นะคะผลปรากฏว่าคุณหมอใช้กล้องส่องดูพบว่าสิ่งที่เจอบริเวณตาของน้องวัยสามขวบคนนี้คือตัวโลนเป็นร้อยๆตัวเลยคุณหมอคะซึ่งคุณตาเองบอกว่าไม่รู้หรอกว่ามันมาจากไหน
อืม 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 อืม
แต่เห็นว่ามันมีขึ้นอยู่ที่โคนขนตาของหลานแล้วก็บอกว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีสัตว์เลี้ยงอะไรเลยไม่
มันแปลกมากเลยที่มันขึ้นมาอยู่บนนั้นได้ยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งก็ติดต่อไม่ยากก็จากการสัมผัส
อ
คราวนี้ปัญหาคืออันนี้คงน่าจะเป็นจากการที่ไปใช้เสื้อผ้าไปใช้แล้วอาจจะไฮยีนไม่ดี
ืม ค่ะ
นะคะก็เลยอาจจะทำให้มีปัญหาของไอ้ไอ้ตัวนี้ไปอยู่ที่ขนตาได้เพราะว่าขนตาก็เป็นตำแหน่งที่ตัวโลนจะไปอยู่มีขนตามีขนหัวเหนามีขนรักแร้
อืม อืม ค่ะ
เคราก็ได้
คือมันจะขึ้นที่บริเวณมีขนเหรอคะคุณหมอ่คะ
ใช แต่ว่าขึ้นบริเวณที่เป็นขนหนาๆ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าอย่างเส้นผมเนี่ยมันไม่ขึ้น
ค่ะ
ก็ต้องไปดูว่าติดมาจากไหนแต่บางทีถ้าในเด็กที่เขาอยู่รวมกันเยอะๆหรือในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าพวกนี้ก็ติดง่ายเหมือนกัน
ค่ะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหรือไม่ทำการรักษามันจะอันตรายมากไหมคะคุณหมอ
คือจริงๆพวกนี้มันไม่มีอาการคันแต่ว่ามันก็จะระคายเคืองได้อาจจะทำให้เกิดปัญหาติดเชื้อได้เพราะว่าเวลาที่ตัวโลนมันดูดเลือดมันก็จะมีแผล
อืม ค่ะ ค่ะ
บางทีอาจจะทำให้เกิดเป็นรูขุมขนอักเสบหรือทำให้เกิดเป็นผิวมีการอักเสบได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆควรจะรักษาไหมควรจะรักษาแล้วพวกนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้รักษายากมาก
อืม ค่ะ
นะก็คือการรักษาจะคล้ายๆกับเหาคราวนี้ไอ้ตัวยาที่ใช้เนี่ยกำจัดโลนก็จะเหมือนกับกำจัดเหา
อืม ค่ะ
บริเวณตาเนี่ยมันมันต้องระวังเพราะว่าไปโดนบริเวณนี้ไม่ได้
ค่ะ อา
แล้วก็ถ้าใช้กับเด็กอายุต่ำกว่าสองขวบก็ไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
อ่าก็ต้องใช้ความระมัดระวังอืม
อืมเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีโลนอยู่แถวบริเวณอวัยวะเพศอ๋อเราจะเห็นได้เลยอื
มันเห็นนะคะ อ่าใช่เพราะขนาดมันเล็กก็จริง
ม
หนึ่งถึงสอง มิลแต่ว่าจริงๆมันก็ยังเป็นอะไรที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บางทีอย่างที่หมอบอกว่าอาจจะมีเป็นเหมือนจุดเลือดออกหรือเป็นรอยช้ำอยู่
อืม ค่ะ
นี่ก็ต้องแบบสงสัยหรือบางทีมองไปที่ขนที่หัวเหน่าอาจจะเห็นเป็นสะเก็ดขาวๆเป็นตัวไข่มัน
อื ม ค่ะแล้ววันนี้เป็นข่าวที่แปลกประหลาดมากเพราะเรามาพบขึ้นอยู่บริเวณขนตาของน้องท่านนี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะหมอชวนคุยวันนี้คุณหมออัจจิมาจะชวนพวกเรามาดูแลดวงตากันจะได้กลายเป็น
ค่ะ
The Eye คนตาสวยกันนะคะไปติดตามกันเลยในช่วงหมอชวนคุยค่ะ
คนตาสวย
ถั่วเหลืองโปรตีนในถั่วเหลืองมากกว่าเนื้อสัตว์ สิบห้า เท่าเราสามารถกินถั่วเหลืองได้เป็นประจำเพราะแคลอรี่ต่ำกินแล้วไม่อ้วนถั่วเหลืองไม่มีคอเลสเตอรอลกินแล้วผิวสวยเปล่งปลั่งเพราะมีส่วนช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวด้วย
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัด Homeopathy ศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยช่วงที่หนึ่ง สนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์สุขภาพและความงาม โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ช่วงหมอชวนคุยวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของ The Eye คนตาสวยนะคะ อย่างที่คุณหมอเกริ่นเอาไว้ว่าดวงตานี่มันเป็นจุดสำคัญบนใบหน้า
ใช่
บ่งบอกความสวยงามก็ได้
อา
ความแก่ชราก็ได้
ถูกจิตใจอะไรได้หมดเลย
อืม
จุดสำคัญเลยเวลามองไปปุ๊บเห็นดวงตาก่อน
ค่ะ เนาะเราต้องมาทำตาปิ๊งปิ๊งรีบส่องกระจกเลยว่าตาเราสวยแล้วหรือยังนะคะคุณหมอคะอย่างนี้เนี่ยมันจะมีไหมคะว่าตาสวยมันคืออะไรเป็นแบบไหนนิยามของตาสวยมีเหรอคะ
อืม ค่ะอืม มีนะมีนะใช่ตาสวยเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสภาพรูปหน้าของแต่ละคนซึ่งจะมีความแตกต่างกัน
อ่า
โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยตาสวยก็ต้องมีรูปร่างที่มันพอเหมาะ
ค่ะ
เข้ากันได้กับรูปหน้าส่วนอื่นๆ
อืม ค่ะ
ขนาดความยาวจะต้องไม่สั้นจนเกินไปส่วนใหญ่แล้วก็จะประมาณสักสามเซนถึงไม่เกิน
ค่ะ
สามจุดห้า เซน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้าจะให้ดีกว่านั้นขนาดความยาวของตาจะต้องได้สัดส่วนกับหน้า
อื
นะเขาเรียกว่า rule of five คือกฎทั้งห้านั่นหมายถึงว่าจะแบ่งหน้าออกเป็นห้าส่วนได้เท่าๆกัน
ม ค่ะ อ
ก็คือขนาดอย่างเงี้ย
ืม
นะคะ
อ๋อ
จากนี่มาถึงนี่จากนี่ถึงนี่จากนี่ถึงนี่นะแบ่งออกเป็นห้าส่วนได้เท่ากันก็จะถือว่าโอเคอันนี้มีตาที่เข้ากันได้กับโครงหน้าของคนคนนั้น
ค่ะ อื
แล้วก็ต้องมาดูอีกหัวตาหางตานะคะจะต้องได้รูปพอเหมาะนะคะแล้วก็ลูกตากระบอกตาเนี่ย
ม ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องไม่ไม่ลึกเกินไป
อ๋อ
ก็มีวิธีง่ายๆเอาไม้บรรทัดไปวาง
ค่ะ
ถ้าเกิดเรากระพริบตาได้แสดงว่าลึก
อ๋อ
<laughs> แสดงว่าลึกเกินไปใช
เพราะไม้บรรทัดมันแบนใช่ไหม่คะอ๋อ
ใช่เพราะว่าคนไทยก็จะมีเบ้าตาที่ลึก
ค่ะ
นะคะแล้วก็ชั้นหนังตาของคนไทยเนี่ยบางทีก็จะมีชั้นชั้นครึ่งหรือถ้ามีเชื้อสายจีนก็อาจจะไม่มีเลยอย่างเงี้ย
อื
แต่ว่าถ้าเป็นคนฝรั่งเขาก็จะหนาหน่อยประมาณสักสิบมิลใช่แต่คนไทยโดยทั่วไปก็ประมาณสักเจ็ดมิล
ม ชัด ค่ะ
อืม
อืมอุ๊ยตายเยอะขั้นตอนการพิจารณาเยอะมาก
ใช่ใช่
คือแค่ส่องว่าตาหวานอย่างเดียวไม่ใช่แล้วอะเยอะมาก
ไม่พอแล้วต้องดูอีกมุมเฉียงขึ้นเฉียงลงเข้ากันไหมได้รูปไหมและที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือระยะห่างระหว่างเอ่อเปลือกตากับคิ้ว
โอ้โฮ ค่ะ
คือต้องได้พอเหมาะคือไม่ใช่คิ้วตก
อืม
อย่างเงี้ย
ห่างเกินไปก็ดูประหลาดอีกเอ่อ
ใช แล้วก็ลูกตาเองก็จะต้องไม่มีลักษณะเหมือนกับหนังตาตกเพราะหนังตาตกเนี่ยก็จะเห็นมันเปลือกตาเนี่ยคลุมดวงตาเนี่ยมากเกินไปโดยทั่วไปเราให้คลุมประมาณสักหนึ่งมิล
ค่ะ อา ค่ะ อืมแบบนี้เรามาสังเกตตัวเราเองแล้วกันนะคะว่าเราเนี่ยเป็นคนตาสวยหรือเปล่าแต่ถ้ามันไม่สวยคุณหมอช่วยได้
ค่ะ ช่วยได้ค่ะ
เออ เรามาดูปัญหาที่มันเกิดกับดวงตาของเรากันดีกว่าว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างที่ทำให้เรากลายเป็นคนตาไม่สวยอะคะคุณหมอคะ
เนี่ยหลายเรื่องนะคือถ้าดูดูที่ลูกตาเนี่ย
ค่ะ
ลูกตาก็จะต้องมีขาวนะคะตัวมีตาขาวขาวตาดำได้รูปพอเหมาะ
อืม ค่ะ
นะคะแต่ถ้าสมมติว่าเรานอนดึกเราอดนอนตาก็จะเหลือง
อืม
ก็จะบ่งบอกถึงสุขภาพที่ไม่ดีหรือว่าจะมีเรื่องของอาการซีด
ค่ะ อืม
นะคะหรือมีเรื่องของตัวเหลืองตาเหลืองตับไม่ดีก็จะแสดงออกที่ตัว เยื่อบุในตาได้อืมก็อันนี้ก็คือตัวของลูกตา
อื ม ค่ะ
แต่ถ้ามาดูปัญหาอื่นๆที่พบภายนอกอันที่เจอบ่อยๆก็จะเป็นเรื่องของริ้วรอยอืม
ทรีนกา <laughs> เราเป็นสาววัยทีนนะคะเรามีทีนกาอยู่ที่หน้าเราค่ะอ๋อ
ใช่ ใช่ ริกา แต่จริงๆริ้วรอยเนี่ยมันรอบตาเลยกล้ามเนื้อตาเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อวงกลมแล้วก็ทำหน้าที่ในการหนีบบีบอย่างเงี้ยตลอดเวลาคือหลับตาเปิดตาหลับตาเปิดตา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มันใช้งานไปนานๆมันก็จะมีริ้วมีรอยได้นะคะเกิดจากการขยับบ่อยๆยิ่งเวลาที่เราอายุมากขึ้นมีการสูญเสียคอลลาเจนอิลาสตินไปมันก็ทำให้เกิดเป็นริ้วได้ง่ายซึ่งสามารถจะเกิดได้รอบตา
อื ม ค่ะ ค่ะ
นะคะตีนกาก็ส่วนหนึ่งรอบตาก็ส่วนหนึ่งใต้ตาก็อีกส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะ
การแก้ไขเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุว่าเป็นจากอะไรนะคะคือถ้าเป็นจากตัวผิวเองเป็นสุขภาพผิวหรือเป็นเนื้อผิวคุณภาพผิวที่เสียไปจากการที่คอลลาเจนอิลาสตินหายไปก็ไปใช้ตัวกระตุ้นเอาเลเซอร์มากระตุ้น
อืม
นะคะเลเซอร์หรือพวกพลังงานคลื่นความถี่วิทยุก็สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวมันเต่งตึงอิ่มเอิบมีการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ได้
อืม ค่ะ อ๋อ
นะคะ แต่ถ้าเป็นริ้วรอยด้านข้างนะคะริ้วรอยที่เกิดจากการที่มีการขยับตัวของกล้ามเนื้อบ่อยๆ
ค่ะ
จนกระทั่งมันเกิดรอยขึ้นมาโดยเฉพาะแถวตีนกา
ค่ะ
วิธีแก้พวกนี้ก็ยังต้องใช้สารพวกโบทูลินัมท็อกซินนะคะในการฉีดก็จะทำให้การเกิดตีนกาลดลง
อืม ค่ะ อ๋อ
ส่วนด้านล่างเป็นอีกอันนึงที่เจอบ่อยเพราะว่าบางทีเนี่ยมันไปเกิดคู่กับภาวะที่มีการหายของไขมันตรงบริเวณนี้หรือบางทีก็ไขมันบริเวณนี้ป่องเกินไปก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้ตัวริ้วรอยใต้ตาเนี่ยเห็นชัด
อืม
นะคะเวลาที่ยิ้มก็จะยิ่งเห็นชัดมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะ การแก้ก็เหมือนกันคืออาจจะใช้สาร
อืม
botulinum toxin เนี่ยรวมกับสารพวกที่เติมให้เต็ม
ค่ะ
นะกลุ่มพวก hyaluronic acid หรือว่าไขมันของตัวเองนะก็จะเติมบริเวณนี้ให้ดูเต็มแล้วก็อิ่มเอิบขึ้นมาได้นะ
อืม ค่ะ อืม
ก็จะลดปัญหาเรื่องของริ้วรอยใต้ดวงตา
อืม
แต่ถ้าเกิดคู่กับการที่ไขมันหาย
ค่ะ
ต้อง fill เข้าไปให้เต็มเลย
อืม
ใส่เข้าไปปุ๊บมันจะเหมือนดูดน้ำและเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวบางทีก็ใส่คู่กับพวกสาร antioxidant สารต้านอนุมูลอิสระทั้งหลายก็ทำให้มีการฟื้นฟูสภาพผิวมีการซ่อมผิว
ค่ะ
มันก็จะทำให้ตรงบริเวณนี้มีการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่แล้วก็ดูดีขึ้น
อืม
แต่ว่าบางทีมันมีอีกอันนึงก็คือภาวะที่ไม่ขาดและเกิน
เกิน อะไรเกินคะคุณหมอ
อ่ากล้ามเนื้อรอบตาที่มันพอทำงานอยู่บ่อยๆอายุมากขึ้นกล้ามเนื้อมันมันวีคลงมันอ่อนแอลง
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยทำให้ไม่มีอะไรมาพยุงไขมันตรงนี้ก็ป่องมาให้เห็น
อืม
คราวนี้อย่างที่บอกว่าต้องแยกดูให้ดีว่าเวลาที่เราเห็นอย่างเงี้ยมันเป็นจากการที่ไขมันมันป่องออกมาจริงๆหรือมันเป็นจากการที่ไขมันด้านล่างของไอ้เนี้ยมันหายไป
ค่ะ
เราจะได้แก้ถูกอืม
โอ้โฮ <chuckles> คือนอกจากเราเจอปัญหาแล้วต้องไปหาต้นตอก่อนว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ใช่ ใช่
แล้วค่อยหาวิธีแก้มัน
อืม
ให้ตรงจุด
ใช่ค่ะ
ยากจังเลยนะคะคุณหมอ
จริงๆมันเป็นศิลปะมากนะดวงตาแล้วมันก็เหมือนกับเป็นอะไรที่เป็นอวัยวะที่ละเอียดอ่อน
อื ม ค่ะ เท่าที่จับใจความได้จากคุณหมอตอนนี้นี่นั้นเริ่มมีหลายปัญหามากแล้วนะคะ ริ้วรอยเอย ใต้ตายุบบ้างบวมบ้าง
อืม
ตาไม่เท่ากัน
หนังตาไม่เท่ากันนี่เจอบ่อยหรือไม่สวยก็มีเหมือนกับมันเริ่มหลบในพอเราอายุมากขึ้น
ค่ะ อืม
อาจจะร่วมกับคิ้วตกด้วยหรือว่าอาจจะร่วมกับไขมันเยอะก็ได้นะคะแล้วก็เลยทำให้มันหย่อนนะ
อืม ค่ะ แล้วอย่างที่กันสาดนั้นคว่ำลงมาหนังตาตกแก้ยังไงคะคุณหมอคะ
อันนี้แหละกันศาสตร์นี่แหละอันเนี้ยก็ใช้การผ่าตัดถ้ามีคิ้วตกด้วยก็ทำการผ่าตัดยกคิ้วด้วยหรือว่าอาจจะใช้สาร botulinum toxin ก็สามารถยกคิ้วได้เหมือนกัน
ขึ้นอยู่กับอาการด้วยใช่ไหมคะ
อ่าขึ้นอยู่กับอาการ
อืม
บางคนก็จะไม่ชอบใช้การฉีดสาร botulinum toxin เพราะว่าเทคนิคที่ใช้ในการฉีดทั่วไปเนี่ยจะเป็นการฉีดเพื่อจะทำให้เหมือนกับหลอกว่ามีการยกขึ้นของคิ้ว
ค่ะ
นะคะโดยทำให้มีการตกตรงกลางแล้วด้านด้านข้างขึ้นแต่จริงๆแล้วมันมีเทคนิคการฉีดเพื่อทำให้คิ้วทั้งอันเนี่ยยกขึ้น
อืม อ๋อ
นะคะแต่วันนี้เวลาฉีดก็ต้องแม่นนิดนึงคือต้องแม่นตรงตำแหน่งของกล้ามเนื้อที่จะฉีด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคิ้วตกแล้วเราแก้โดยการใช้ botulinum toxin ได้แล้วมันดูโอเคงั้นอาจจะไม่ต้องทำอย่างอื่น
ค่ะ อาจจะไม่ต้องผ่าตัดก็ได
อาอาจจะไม่ต้องผ่าตั้ด
อืม
การกรีดหนังตาก็มีหลายแบบนะคะการกรีดหนังตาก็มีตั้งแต่ลงมีดกรีดยาวไปเลยจากหัวตาไปที่หางตาแต่ว่าอย่าให้เกินออกมาข้างนอกถ้าเกินขอบหางตาออกมาก็จะดูไม่ธรรมชาติแต่ว่าวิธีนี้จริงๆแล้วดีที่สุดเพราะเวลาที่เราเปิดออกไปเราเห็นเราสามารถที่จะเย็บเปลือกตาเนี่ยเข้ากับกล้ามเนื้อได้มันก็จะทำให้เกิดหนังตาที่สวย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนอาจจะไม่ชอบวิธีนี้นะเพราะว่ามันจะมีแผลอยู่นานบวมอยู่นานอาจจะไปชอบวิธีเย็บเป็นสามจุด
อืม ค่ะ
อืมก็ได้เหมือนกันใช่
เย็บสามจุด โอ้โฮ
มันง่ายแล้วก็ผลข้างเคียงก็น้อยการดูแลก็น้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแต่ว่าข้อเสียคือมันหลุดง่าย นะเดี๋ยวนี้ค่อยมีเทคโนโลยีใหม่อีกสามารถที่จะแบบส่องกล้องเข้าไปแล้วก็ไปเย็บสามจุดนี่แหละ
อืม ค่ะ
แต่ว่าใช้กล้องทำเพื่อจะแน่ใจว่าไอ้ที่เราเย็บเนี่ยมันไปโดนกล้ามเนื้อจริงๆแล้วทำให้ดูธรรมชาติมากขึ้น
ค่ะ อืม
หมอเพิ่งมีคนไข้ที่ไปทำที่เกาหลีมาเพราะคนไข้เขาเป็นคนตาเล็ก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็มีวิธีการผ่าตัด
ค่ะ
กรีดที่หัวตาเพิ่มขนาด ความยาวสามารถที่จะขยายขนาดไปทางหัวตาขยายขนาดไปทางหางตา
ค่ะ
นะไปเปลี่ยนที่เกาะก็ได้ถ้าสมมติว่าหนังตาบางคนมันชี้ลง
ค่ะ
หรือชี้ขึ้นเปลี่ยนที่เกาะได้หมดเลยแล้วก็สามารถที่จะทำให้ตาเนี่ย
อืม อืม
ดูใหญ่ขึ้นได้ใหญ่ขึ้นได้เป็น ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โฮค่ะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันเกิดผิดพลาด มันก็จะเกิดผลเสียต่างๆมากมาย
อ่าเกิดผลเสียได้ใช่ค่ะก็ต้องมาค่อยๆแก้
อื ม ค่ะแต่ทุกอย่างแก้ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรามาติดตามกันช่วงหน้าวันนี้ โอ้โห สารพัดวิธีที่จะทำให้เรามี The Eye ที่สวยงาม กลายเป็นคนตาสวยให้ได้แน่นอนแต่ตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ค่ะ
หมอแนะสนับสนุนโดย Artisin Advanced Formula อาหารเสริมลดน้ำหนักกำจัดไขมันส่วนเกิน รูปร่างสวยสุขภาพดีเป็นจริงได้ เปลี่ยนการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
พอดีมีรอยสักที่หลังเอออยากลบออก แต่ไม่อยากให้เป็นแผลเป็นนะคะ พอมีวิธีรักษาไหมคะ
การรักษารอยสักนั้นมีหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการใช้สารเคมี การใช้เทคโนโลยี dermabrasion หรือการผ่าตัด แต่วิธีต่างๆเหล่านี้นอกจากจะทำให้เจ็บ เกิดการติดเชื้อ แล้วก็เอารอยสักออกไม่หมดแล้ว ยังทำให้เกิดรอยแผลเป็นได้ง่าย ในปัจจุบันวิธีที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือการใช้เลเซอร์ เช่น Ruby Alexandrite เอ็น ดี แยก หรือ แยก D-Color จะเลือกเลเซอร์ชนิดไหนนั้นจะขึ้นอยู่กับชนิดหรือสีของรอยสัก แต่อย่างไรก็ตามก็ยังสามารถทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้ เช่นรอยคล้ำภายหลังการทำเลเซอร์ รอยด่าง หรือเกิดเป็นรอยแผลเป็นได้ วิธีหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆเหล่านี้ทำได้โดยการใช้พลังงานที่เหมาะสมกับสีผิวของคนไข้ รอยสักควรสักมามากกว่า หนึ่ง ปี เนื่องจากเป็นช่วงระยะเวลาที่สีไม่เคลื่อนที่แล้ว และอยู่ในชั้นของผิวหนังที่ไกลจากเส้นเลือด ลดความเสี่ยงในการเกิดจุดเลือดออก และเกิดเป็นรอยแผลเป็น ในการทำเลเซอร์ควรเว้นระยะห่างอย่างน้อยประมาณ สอง เดือน เพื่อลดการเกิดภาวะแทรกซ้อน นอกจากนี้การดูแลแผลหลังทำเลเซอร์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ในช่วงสัปดาห์แรกควรจะทำแผลทุกวัน ปิดแผลไม่ให้โดนน้ำ เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อและเกิดเป็นรอยแผลเป็นได้ หลีกเลี่ยงแผลไม่ให้โดนแสงแดด เนื่องจากอาจจะทำให้เกิดเป็นรอยคล้ำหลังการทำเลเซอร์ ดังนั้นสำคัญที่สุดก็คือการดูแลแผลหลังรักษา ต้องคอยสังเกตแผลและมาตามนัดตรวจติดตามทุกครั้ง เพื่อที่จะได้แก้ปัญหาได้ทัน ก่อนที่จะเกิดเป็นแผลเป็นที่ใหญ่และแก้ไขได้ยากค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่สอง อยากขาวเหมือนสาวเกาหลีใช้จินเสงโลชั่น โสมครีมลดริ้วรอย ปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี มีจำหน่ายที่ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก กลับมาคุยกันต่อกับรายการคุยกับหมออัจจิมาช่วงสุดท้ายของหมอชวนคุยนะคะ วันนี้เราพูดถึงเรื่องสนุกๆเกี่ยวกับดวงตา เราทราบกันไปแล้วว่าปัญหาที่เกิดกับดวงตาเราเนี่ยมีอะไรได้บ้าง แล้วก็แก้ไขได้ยังไงบ้างนะเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะมีตาที่สวยค่ะคุณหมอขาคงจะต้องพึ่งแพทย์ แต่ทีนี้มันจะมีผลข้างเคียงอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะกับการทำศัลยกรรมดวงตา
อ๋อก็ขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราใช้
ค่ะ
ถ้าเป็นการใช้พวกการฉีด อย่างเช่นฉีดสาร botulinum toxin พวกนี้มันไม่ถาวร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอาการตาตกตาไม่เท่ากันคิ้วเบี้ยวกระเทเล่ยังไง เดี๋ยวมันก็ดี
ค่ะ อืม
หรือกลุ่มการฉีดอีกแบบนึงคือการฉีดพวกสารเติมเต็ม อย่างเช่นสาร hyaluronic acid อันนี้ก็ดี เพราะว่าถ้าเกิดไม่โอเคแล้วเนี่ยสลายได้อยู่นะ
อื ม
อีกอันนึงก็เป็นพวกไขมันนะเซลล์ไขมันเนี่ยเป็นอันที่ใช้บ่อยเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าฉีดตรงตำแหน่งใต้ตาเนี่ยต้องระวังนิดนึง
ค่ะ
เพราะบางทีพอเวลาผ่านไปเราอ้วนขึ้นมันเจริญได้
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตรงอื่นอาจจะไม่ค่อยเห็น แต่ว่าถ้าเกิดเป็นใต้ตาเนี่ยเวลาโตแล้วอาจจะเห็นได้ ก็ไม่ยากก็แก้ไขได้
ค่ะ
ก็เข้าไปผ่าตัดเอาตรงไขมันออกได้ ก็ไม่ยาก
อืม ค่ะ
คราวนี้อันที่อาจจะแก้ยากคือกลุ่มที่เป็นการทำศัลยกรรมที่ใช้มีดจริงๆเมื่อเวลามีผลข้างเคียง
ค่ะ
บางอันก็จะแก้ได้ยาก หรือบางทีก็ไม่สามารถจะแก้ได้ อย่างเช่น มีการผ่าตัดเอาหนังใต้ตาออกไปหรือหนังเปลือกตาออกไป ถ้าตัดออกมากเกินไปก็อาจจะทำให้มีปัญหาตาหลับไม่สนิท
อ
อ่า
ื ม
ก็ต้องมานั่งแก้กันใหม่นะคะแก้ยากอยู่นะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามีการลงมีด สิ่งที่แน่ๆที่จะต้องเกิดจากการลงมีดคือมีรอย
อืมแผลเป็น
อืม ใช่ ซึ่งอันนี้ก็แก้ไม่ยากก็สามารถจะใช้กลุ่มของเทคโนโลยี พวกเลเซอร์ พวกการใช้พลังงานคลื่นความถี่วิทยุเนี่ยมาแก้ปัญหาตรงนี้ได้
ค่ะ
ในบางรายที่มีการยกคิ้ว การยกคิ้วเนี่ยมีหลายแบบที่อาจจะใช้ผ่าตัดตรงคิ้วเลย ซึ่งคนไข้หลายคนก็ไม่ชอบ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเห็นรอยแผลเป็นตรงนี้
อา
ซึ่งบางทีอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นใช้การส่องกล้องแทน
ค่ะ
หรือว่าใช้พวกคลื่นอัลตราซาวด์ก็ได้อุลตรา
ค่ะ
ก็สามารถที่จะใช้ในการยกคิ้วได้นะ
อา
ก็อยู่ได้เป็นปี
ค่ะ
ก็โอเคนะคะ
อื
แล้วก็ผลข้างเคียงน้อยมาก
ม
ก็คือแทบไม่มีเลย
ค่ะ อืมคุณหมอจะย้ำกับเราเสมอเลยว่ากันเนี่ยดีกว่าแก้เราต้องมีวิธีการเตรียมตัวก่อนและหลังศัลยกรรมยังไงบ้างคะ
เนี่ย อือฮึ พักผ่อนให้เพียงพอก่อนที่จะไป
ค่ะ
นะ ยาหรืออาหารเสริมบางอย่างที่อาจจะมีผลต่อการแข็งตัวของเลือดนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นพวกกลุ่มโอเมก้าสาม ยาแก้ปวด ในกลุ่มพวกแอสไพริน หรือพวก เอ็นเซด หลายๆตัวปวดข้อปวดอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังนะคะ
ค่ะ
หรือว่าโสม นอกจากนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรก็ต้องแจ้งให้คุณหมอทราบใช่นะคะ
บอก ค่ะ
มีเบาหวาน มีความดัน มีหัวใจ มีอะไรไหมนะคะ ต้องมีการพักสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพราะว่าหลังจากทำแล้วมันจะมีอาการบวม
อืม อื
สองสามวันแรกก็ต้องประคบน้ำแข็งช่วยเพื่อลดอาการบวม แล้วก็พยายามนอนยกหัวสูงไว้ หลีกเลี่ยงท่าอะไรก็ตามที่อาจจะทำให้มีการบวมมากขึ้น
ค่ะ
ดูแลเรื่องอาหารนะคะ อาหารอักเสบ อาหารเค็มเยอะๆอย่างเงี้ย ก็ต้องระมัดระวัง หรืออาหารแปรรูป อาหารพวกที่เราทานแล้วอาจจะมีปฏิกิริยาภูมิแพ้ มันจะทำให้เกิดการอักเสบและทำให้หายช้าได้
ค่ะ
หรือภูมิต้านทานร่างกายต่ำหรือเครียด ทำแล้วก็เครียด เพราะอุ๊ยโหเห็นแล้วไม่เท่ากัน
อืม
หลังทำใหม่ๆมันบวม ก็ต้องรอก่อน อย่างตาเนี่ยอาจจะบวมได้นานถึงเป็นเดือนเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องรอจนกว่าที่อาการบวมจะลดลงแล้วถึงจะค่อยดูอีกทีนึง แล้วจะแก้อะไรค่อยไปปรับแก้ คือทำแล้วก็ต้องใจเย็นๆ เพราะมันอาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะหรือ
อืม
perfect สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราต้องการ
ค่ะ
ก็ต้องใจเย็นๆ แล้วก็อย่าเครียด นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับเนี่ยสำคัญมาก การนอนหลับเนี่ยร่างกายจะซ่อมตัวเอง แพทย์ก็จะให้ยาปฏิชีวนะมาป้องกันการติดเชื้อก็ต้องรับประทานให้ตรงนะคะ ตามที่แพทย์สั่ง ดูแลแผลให้สะอาด อย่าให้มีการติดเชื้ออืม
ค่ะ ฟังคุณหมอเล่าแล้วเนี่ยรู้เลยว่าคนเราอยากสวยต้องใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะคะ
ต้องใส่ใจทุกรายละเอียด
ไม่ใช่ว่าเออเห็นคนนี้ทำแล้วไปทำตามบ้าง่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลให้ดีนี่จะไม่เกิดประโยชน์อาจจะเกิดโทษด้วยซ้ำไปนะคะ
ใช ใช่ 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 ใช่
สุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากเคล็ดลับในการดูแลดวงตาของตัวเองง่ายๆ
อืม
เพื่อเราจะได้กลายเป็น The Eye คนตาสวยอย่างสมบูรณ์แบบค่ะคุณหมอมีเคล็ดลับดูแลง่ายๆไหมคะ
เอ่อ เคล็ดลับการดูแลง่ายที่สุดก็คือ เบสิกกลับไปเรื่องสุขภาพดี การรับประทานอาหารที่ไม่เกิดการอักเสบ
ค่ะ
การออกกำลังกายนะคะ
อืม
จิตใจที่แจ่มใส การดูแลจัดการกับความเครียด ทุกอย่างมันก็จะออกมาที่สายตาของเรานะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วไอ้ที่เราดูได้ง่ายๆก็คือเรื่องของเวลาที่เราออกไปไหนก็อย่าลืมใช้ทาครีมกันแดด
ค่ะ
นะคะ ใส่แว่นกันแดดจะได้ไม่เป็นต้อเนื้อไม่เป็นต้อลมนะ หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ขมวดคิ้วนะ
อืม ค่ะ
หรือว่าเบิงตาหยีตานะ จะมองอะไรก็เลิกคิ้วอย่างเงี้ยก็จะทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่ายอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
อย่าลืมรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อไปช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนอืม
อืม
อย่าดื่มเหล้าอย่าสูบบุหรี่ พวกนี้จะทำให้เลือดไปเลี้ยงผิวน้อยลง
ค่ะ
ผิวก็จะบางและเกิดริ้วรอยได้ง่าย รักษาภูมิต้านทานร่างกายให้แข็งแรงนะ ผิวพรรณแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง ดวงตาก็จะสวยงามนะ ออกกำลังร่างกายแล้วมันมีวิธีที่จะใช้ในการออกกำลังบริเวณกล้ามเนื้อรอบตาได้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นกลุ่มของพวกการกระตุ้นไฟฟ้า
อ๋อ ค่ะ
Facial Toning ก็จะช่วยในการ เอ็กซ์ไซส์ กล้ามเนื้อรอบตา
โอ้โฮ
การเกิดถุงใต้ตาน้อยลง การยุบตัวกระดูกน้อยลง
อืม
การเกิดไขมันเคลื่อนที่ ไขมันหายไปน้อยลง
ค่ะ อืม
หรือว่าใช้คลื่นความถี่วิทยุอ่อนๆ ในการที่จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไว้
ค่ะ
มันก็จะช่วยทำให้รอบดวงตาเราแก่ช้า
อืมเทคโนโลยีช่วยคุณได้จริงๆนะคะแต่ต้องเลือกใช้ให้ถูกวิธี
อืม <laughs> ใช่เลือกใช้ถูกวิธี
เท่านี้เองนะคะแหมวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะได้เคล็ดลับในการดูแลตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของดวงตานะคะจะได้มีดวงตาที่สวยสดใสอยู่กับเราไปนานๆนั่นเองนะคะเอาล่ะเดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่พร้อมเรื่องราวดีๆแบบนี้ส่วนวันนี้คุณหมอและแนนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เปิดแล้ววันนี้ ศูนย์การแพทย์ medisci สาขาทากะทาวสุขุมวิท สามสิบเก้า โดยแพทย์หญิงอัจจิมา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์